สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ตอนไปเที่ยวอเมริกาไปบ้านคุณลุงนะคะ ก็เราก็ไปช่วยกันดูแลบ้านดูแล พื้นที่สนามเล็กๆนะคะ ก็สนามหญ้าก็ไม่ใหญ่มากค่ะ ก็ช่วยคุณลุงตัดหญ้าไปฝึกการใช้เครื่อง ตัดใหม่ๆก็ไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะ ก็ฝึกเอานะคะ นี่ คุณลุงก็สอนทุกอย่างค่ะ เราอยู่ ส่วนใหญ่อยู่เมืองนอกก็ทำงานกันเองนะคะ ไม่ค่อยจ้าง อากาศเขาก็สบายค่ะ ไม่ร้อน ก็ทำไป เพลินๆค่ะเนี่ยคุณลุงก็ จะมาบอกว่าทำอย่างนี้นะ ตัดตรงนี้นะ คุณลุงก็ไล่เก็บกิ่งไม้ออกจากสนามให้ เพราะว่าจะได้ตัดหญ้าง่ายๆค่ะ ก็เป็นอะไรที่มีความสุขดีค่ะ ช่วยกันทำงาน ในสิ่งที่เราทำได้ที่บ้านเรา ดูแลกันและกัน ค่ะนี่ค่ะคุณลุงแข็งแรงค่ะ ส่วนใหญ่แกก็จะทำคนเดียวทุกอย่างหมดเลยทำคนเดียวหมด ตัดหญ้าตัดกิ่งไม้ แกก็จะทำคนเดียว เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่คนเดียว นี่ เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูไฮไลท์นะคะ บ้านคุณลุงพอตัดหญ้าเสร็จเจออะไร <laughs> เจออะไรคะน้องหมีค่ะ อันนี้เป็นบ้านบนเขาซึ่งจะเป็นหมีที่อยู่บนเขานะคะ เขาจะลงมาบางเวลาค่ะ บางทีก็ลงมา ให้เราเห็นบ้าง แต่เราก็ไม่สามารถเข้าไปใกล้เขาได้นะคะ มันก็อันตรายค่ะ ก็อยู่ไกลๆ ก็แอบเอานะคะ อยู่ไกลๆก็ แอบถ่ายรูป ตอนที่ เขาก็เข้ามาในบริเวณบ้านค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ จะมาแถบหลังบ้านค่ะ นี่เห็นไหมคะดำๆตัวดำๆนี่จะอยู่หลังบ้านเขาก็ไปหาพวก ผลไม้ค่ะ ผลไม้ที
วันนี้พี่หมีมานั่งเล่นหลังบ้าน
่เขา
ดูสิ
หากิน
กระรอก
ใกล้ๆบ้านนะคะ มันจะมีผลไม้อยู่ชนิดหนึ่งที่หมีชอบนี่นะคะ เอาให้ดูนะคะว่า
ว้าว
ไปอเมริกาเจออะไรบ้างที่บ้านคุณลุง นี่ค่ะหมีนะคะเดี๋ยว
อย่า อย่ามาตรงนี้นะ
จะมีมาให้ดูอีกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง KB Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้าป่าไปแล้วได้ยินเสียงเรื่อย อ่าฮะป่าไปแล้ว